ก็คือเล่น Overwatch อยู่แล้วจู่ๆเพื่อนก็ออกหมดเลย <laughs> แล้วอยู่คนเดียวอ่ะ แล้วก็คือสุ่มห้องอ่ะ
Watch your flanks. They might try something.
ขอค่าได้ไหมอ่ะ อยู่คนเดียวอ่ะหนึ่งต่อห้าสู้ยังไงอ่ะ ดัน payload เลยอ่ะ ดู ดิ
So let's give it to them.
เราเล่น rank อ่ะ สุ่มห้องอ่ะ เพื่อนใจร้ายอ่ะเหลือคนเดียวแล้วอ่ะ มันไม่มีใครเข้ามาเลยอ่ะ เฮ้ย เออจะโดนขาไหมอ่ะอย่าขาเขานะเขาเหลือคนเดียวแล้วจะสู้ยังไงอ่ะ
What's up?
ตำแหน่ง sup ด้วยอ่ะทำไงได้อ่ะ อย่าอย่าอย่า
Hi. I need healing.
No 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 don't kill me อ่ะ
Let's send a message. I could use a heal. Hey there.
no no hello hello no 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 hello โอ๊ย
Hey.
โอ้ยเนาะ
Hey.
อย่า อย่าเกนจิอย่า
Hi.
no no hello
Hey there. Hey. こんにちは。
<laughs> ฮัลโหลโอ๊ยโอ๊ยใครอะ อย่า อยู่คนเดียวเนี่ยมันสู้ยังไงเล่า <laughs> โอ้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 ยไอ้ชายอย่าอย่าเจ็บเจ็บ เจ็บ no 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 no
How's it going? Hey.
don't kill me no no I'm alone โอ้ย คิวเหรอ โอ้ยน่ารัก
Nice.
Thank you โอ้ ใจดีใช่ไหมเลยอย่า โอ้ย น้องกิฟน่ารัก เอ้ยเดี๋ยวต่อยเดี๋ยวต่อย น่ารักทุกคนน่ารักใช่ไหมเลย เอ๊ะคิวมีใครอ่ะคนไหนคนไหน
Hello there.
คิริโกะ อ้าใจดีแล้ ว
Shouldn't have put your head there.
Thank you อ้าวชุบเฉยอยากดัน payload อ่ะ <laughs> ขอดันได้ไหมสักติด คิวโอ้ยน่ารักจังเลย
じゃあね。
นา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 โอ้ยยิงใหญ่เนี่ยโอ้ยโอ้ยอยู่โดนอย่ายิง no โอ้ย ใครอ่ะ ว้ายนางเอสเอาอีกแล้ว
We don't have much time.
แต่ทีนี้ก็ใจดีอยู่นะ thank you thank you อ๋ออุ้ยอุ้ยอุ้ย
Thank you.
เอาตายจะได้เอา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 เออโอ้ หอยนอ <laughs> แต่ก็ใจดีอยู่โอเค